เหตุการณ์ที่เขาสงสัยว่านี่คือการฆาตกรรมอำพรางโดยการเอาศพไปโยนทิ้งน้ำหรือไม่ เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่จังหวัดขอนแก่นเมื่อมีคนไปเจอสาวเป็นศพแล้วเธอเนี่ยมีสัญลักษณ์ก็คือเป็นเล็บสีแดงเนี่ยนะฮะ โดยตอนที่ตำรวจไปเจอตอนแรกเนี่ยเขาไม่รู้เลยว่าคนนี้เป็นใครจนกระทั่งตอนหลังแกะรอยแล้วก็ไปสืบทราบ
ค่ะ
แล้วมันก็มีประเด็นก็เพราะว่าลองดูจุดเกิดเหตุก่อน จุดเกิดเหตุเนี่ยก็คือในพื้นที่บ้านภูคำเบ้านะฮะ อยู่ที่ตำบลเขื่อนอำเภออุบลรัตน์จังหวัดขอนแก่น โดยตอนที่ไปเจอเลยเนี่ยคุณผู้ชมฮะผู้หญิงคนนี้ย้อมผมแดงแล้วก็เล็บแดง สภาพศพเนี่ยเธอใส่กางเกงขาสั้น ผิวพรรณเนี่ยดีเลย จนกระทั่งตอนที่มีคนไปเจอศพเธอเนี่ยชาวบ้านเนี่ยออกไปเลี้ยงวัว แล้วก็ไปเจอศพอยู่ตรงบริเวณเขาเรียกอะไรนะ ตรงบริเวณหนองน้ำ
แถวริมหนองน้ำค่ะ
และเนี่ยฮะเล็บของเธอทาสีแดง ตอนแรกเขาก็สืบไปสืบมาว่าสาวเล็บแดงคนนี้เป็นใคร จนในที่สุดคุณผู้ชมฮะทราบชื่อตอนหลังว่าเธอชื่อว่านางสมโชค แล้วเธอมีสามีแล้วนะฮะ แล้วคดีที่เขากำลังสงสัยว่าเป็นการฆาตกรรมอำพรางก็เพราะว่าสาวเล็บแดงคนนี้ก่อนจะหายตัวไปกับบ้าน หายจากบ้าน สาวเล็บแดงเนี่ยได้แชทคุยกับผู้ชายอ้วนๆคนหนึ่งแล้วเธอก็สาบสูญไปเลย จนกระทั่งมาเจอศพเธอตายอยู่ที่หนองน้ำเอาทีละเปลาะก็แล้วกัน เพราะว่าตอนแรกเลยเนี่ยอย่างที่บอกสภาพศพของเธอเนี่ยนะครับคุณผู้ชมฮะ เขาไปเจอว่าไม่สวมชุดชั้นใน
ใช่ค่ะ
แล้วที่คอเนี่ยมีรอยช้ำคุณผู้ชมฮะก็เลยกำลังสงสัยว่าเอ๊ะเธอถูกทำร้ายหรือไม่ ประกอบกับเห็นบอกว่าตรงบริเวณริมฝีปากของเธอเนี่ยคุณผู้ชมฮะมันมีรอยบวมเขาก็เลยกำลังสงสัยว่าตายเนี่ยไม่ได้จมน้ำนะแต่อยู่ริมแอ่งน้ำเลยเธอโดนใครอุ้มศพมาแล้วเอามาทิ้งเห็นไหมฮะตรงริมตลิ่งแบบนี้หรือไม่ ขณะเดียวกันเนี่ยทางด้านของนายสมโชคนางสมโชค คุณผู้ชมฮะจากบ้านมาที่หนองน้ำ60 กิโล ไกลนะฮะ แล้วทางสามีเองเนี่ยหลังจากที่รับรู้ข่าววันนี้ทีมข่าวของเราเนี่ยคุณผู้ชมฮะลงไปในจุดเกิดเหตุเราไปเจอกับทางด้านของคุณวิระ เนี่ยเป็นคนที่มาเจอศพสาวเล็บแดงเป็นคนแรก เราถามคุณวิระว่าตอนนั้นเนี่ยที่มาเจอศพเนี่ยเจ้าตัวเนี่ยเห็นได้ยังไงคุณวิระบอกว่าตอนแรกเลยเนี่ยนะฮะตัวเองเนี่ยออกจากบ้านประมาณ5 ทุ่มเพื่อมาหากบหาปลาเพราะตรงนี้คนจะหาปลากันเยอะจนในที่สุดเนี่ยตัวเองเนี่ยพอมาถึงปุ๊บเห็นรถกระบะนะฮะ เป็นรถกระบะคาดว่าจะเป็นกระบะแคปติดลม คุณผู้ชมมาดีนะติดลม ตัวเองก็เลยสาดไฟฉายกระบะคันนี้รีบออกทันทีพอกระบะคันนี้รีบออกตัวมันคงจะมาติดลมมันเนาะไม่ได้คิดอะไรแต่คุณผู้ชมเห็นเวิ้งที่เราไปวันนี้ไหม เอาจริงคือมันไม่มีคนนะฮะและไม่มีกล้องวงจรปิดเขาบอกว่าระหว่างที่กระบะรีบออกตัวไปตี 2ตัวเองก็เดินอ้อมแอ่งน้ำ ไปเจอศพฮะมันนอนตายอยู่ตอนนั้นเนี่ยศพเนี่ยใส่กางเกงขาสั้นแล้วศพเนี่ยท้องป่องมากแล้วลองนึกถึงตี 2ฟ้ามืดตึ๊บเลยนะฮะแล้วแสงไฟสาดไปเจอศพผู้หญิงนอนตัวอืดอยู่เจ้าตัวบอกตกใจมากตอนนั้นทำอะไรไม่ถูกวิ่งหนีจากศพแล้วรีบกลับไปบอกผู้ใหญ่บ้าน ตอนนั้นยังนึกในใจเลยนะเอ๊ะ พอไปบอกผู้ใหญ่ไหมเอ๊ะผู้ใหญ่เราเจอศพหรือเปล่าหรือผู้หญิงเมาสุดท้ายย้อนกลับไปดูอีกเฮ้ยศพจริงๆลองฟังเสียงคนเจอศพเปิดใจหน่อยนะฮะวิระชี้เป้ารถกระบะรีบออกจากจุดเกิดเหตุ
แล้วตอน5 ทุ่มตอนนั้นเห็นอะไรไหม
บ่เห็นครับบ่เห็นเลยเห็นแต่รถจะฆ่าอยู่นี่นะ
เป็นรถอะไรคะ
รถกระบะครับรถกระบะ
ปกติอ่ะบริเวณจุดนี้จะมีรถกระบะหรือรถประมาณนี้เข้ามาบ่อยไหมคะกลางคืนอ่ะ
มีครับมีครับมี
ก็เกิดอะไรขึ้นต่อคะมาเจอศพตอนไหน
ตี 2กว่าครับ
อืม
นั่นแหละทอดตี 2กว่า เห็นกันมอไซค์ผมจอดอยู่นะ
ค่ะ
มอไซค์วิ่งแล่นมา
ตอนนั้นนอนอยู่สภาพยังไงบ้างคะ
นอน งานหลังครับนอนสิ
อืม
ท้องปุงเลยล่ะท้องไข่ที่เลยล่ะ
ค่ะ ค่ะอืมสวมเสื้อผ้ายังไงคะพี่
สีแดงครับ
อืม
ใส่กางเกงยีน ขาสั้นนะกางเกงยีนสั้น
ค่ะ อืม
เอียงที่เนี่ยผมเฝ้าไปได้ผมออกมานี่เลยผมส่งผมแย่งไฟอยู่รถนะแย่งไฟบางที
ค่ะ
ว่าจะตกใจตื่นทั้งหมด
เออ
ไม่เคยพอเสียนะผม
ค่ะอืมแล้วหลังจากนั้นพี่ไปแจ้งเจ้าหน้าที่ตอนไหนคะ
ไอ้แจ้ง วันตี 5กว่าว่าผมบอกว่ามันสิตายแท้เด้ผมญาตินั้นว่าเขาไม่กินเหล้านะผมไม่กินเหล้านะผมเคยเรียกว่าคนสิตายนะ
ค่ะ อ๋อแสดงว่าปกติก็มีคนมากินเหล้านอนบริเวณละแวกนี้บ่อยเหรอ
ครับครับครับ เต็มแถวนี้แหละครับ
อ๋อ
คุณผู้ชมครับ โดยวันนี้หลังจากเกิดเรื่องเนี่ยนะฮะทางทีมข่าวช่อง8เนี่ย เราเองเนี่ยได้เดินทางไปพูดคุยกับทางด้านของสามีคนตายเนี่ยนะฮะเพื่อจะไปติดตามดูว่าข้อเท็จจริงเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นแล้วทำไมถึงพุ่งเป้าไปที่ชายอ้วนในโลกโซเชียลมีเดียปรากฏคุณสันทัศน์บอกว่าเอาจริงตอนที่เกิดเรื่องเลยเนี่ยเขาไม่ได้อยู่กับเมียเขานะฮะคุณสันทัศน์บอกว่าณตอนนั้นเนี่ยปกติแล้วเนี่ยตัวเองเนี่ยจะเลี้ยงหลานอยู่ที่บ้านแล้วก็ดูแลญาติๆเห็นบอกว่าที่ผ่านมาก่อนจะมาเจอศพเมียตัวเองตายเนี่ยนะฮะ เขาบอกว่าเคยมีคนมาทวงเงินเมีย200 บาทแต่ไอ้นั่นไม่เท่าไหร่ฮะแต่ที่เขาแปลกใจก็คือเขาดันไปเห็นว่าเมียแอบแชทกับผู้ชายซึ่งเขาเห็นรูปใน Facebook เป็นผู้ชายอ้วนๆแต่ก็ไม่ได้ดูในโทรศัพท์เมียนะฮะเพราะตอนนั้นก็ไม่ได้เอะใจจนกระทั่งเมื่อตอนเที่ยงเนี่ยเห็นบอกว่ามีคนแจ้งเข้าไปบอกว่าเนี่ยมาเจอศพเมียนอนตายอยู่ที่นี่ถามบอกแล้วตอนเมียออกจากบ้านมาเนี่ยนะมีเงินติดตัวหรือเปล่าเห็นบอกมีด้วยใช่ไหม
มีค่ะ มีเงินติดตัวไป 5-6 พันบาทนะคะ เพราะว่าเพิ่งจะถูกหวยมาก่อนหน้านี้ แล้วก็คนที่ต้องสงสัยที่สามีสงสัยคุณสันทัศน์บอกมีคนเดียวก็คือผู้ชายอ้วนที่อยู่ใน Facebook ค่ะ น่าจะเกี่ยวข้องกับการหายตัวไปและเสียชีวิตของภรรยาหรือไม่ เพราะเขาบอกว่าส่วนตัวกับภรรยาของเขาเนี่ยนะเขาก็ไม่ได้ทะเลาะกัน ก็ใช้ชีวิตตามปกติแบบนี้ทุกวันค่ะ
ก็สงสัยอยู่ครับสงสัยในเรื่องเฟซนะครับ เห็นลูกว่าเล่นเฟซ ก็ผมก็เคยเห็นว่าเฟซแล้วเขาก็หลบไปเป็นผู้ชายตัว อ้วนๆครับดำๆหน้าเฟซเขาครับ
ค่ะ
แต่ผมก็ไม่ได้ดูในโทรศัพท์เขา
ค่ะ
ก็สงสัยแต่ในเฟซนี่แหละครับ ในเฟซที่เนี่ยกับเนี่ยว่าลูกเขาก็จะรู้อยู่กับกำลังมาครับว่าจะเห็นเขาเคยลบออกแล้วแม่ ลบเฟซออกแล้วก็ เห็นนั่นอีกทีหนึ่งครับ ครับ
ผู้ชมครับและประเด็นก็คือวันนี้ทางผู้ใหญ่บ้านให้ข้อมูลกับเราเนี่ยนะฮะว่าเอาจริงตอนที่ไปเจอศพของน้องเขาเนี่ยเห็นบอกว่าเอาจริงมันมีรอยช้ำเหมือนจะโดนทำร้ายเนี่ยนะฮะแล้วกำลังสงสัยว่าเป็นไปได้ไหมว่าจริงๆอาจจะโดนวางยาด้วยอันนี้อีกประเด็นหนึ่ง
ค่ะ ค่ะ
สระอะแล้วก็ภาพศพครับหาบาดแผล ชันสูตร ไม่พบครับแต่ว่าไอ้คุณหมอ มา ชันสูตรก็ เลือดไหลออกดัง
อืม
เลือดจมูกครับ
ค่ะ
เลือดไหลออกจมูก
อืม
ครับแต่ว่าดูรอยทุบรอยอะไรก็ไม่มีแต่ว่ามีเขียวช้ำนิดหนึ่งนะครับตาม
ทั้งหมดนี้เดี๋ยวรอดูนะฮะเพราะว่ารถกระบะก็ยังไม่ได้หมายความว่าเขาผิดนะฮะแต่ว่าเบื้องต้นมาโผล่ตอนตี 2แล้วรีบออกไปเลยก่อนจะเจอศพตี 3